ตัวนี้ก็จะเป็นสวนป่านะครับ สวนป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ อย่างที่1ก็คือไม้สายสอยนะครับ อย่างที่2ไม้กินได้นะครับ อย่างที่3ไม้เศรษฐกิจนะครับ อย่างที่4ก็ระบบนิเวศสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับป่านะครับ
นี่แปลงปลูกป่านี่มีการเลี้ยงไก่พร้อม
แม่นครับ ตัวปลูกป่าก็มี ปล่อยไก่ด้วยนะครับ ให้มันหากินตามธรรมชาติครับ
ครับ
ครับ
สร้างระบบนิเวศ
แม่นครับ
บัดนี้ในสวนป่าเฮานี่ปลูกอิหยังแหน่ครับอ้ายครับ
ในสวนป่ามันจะมีพวกผลไม้นะครับ เกือบๆว่าไปได้ครับ เกือบๆทุกชนิดนะครับ จะมีแก้วมังกรนะครับเงาะนะครับ ก็จะมีบักพร้าวบักขามนะครับ ก็จะเป็นพวกละมุดนะครับลำไยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
มากๆนะครับครบวงจรเลยครับ
แนมเข้าไปนี่หนาทึบมีทั้งไม้ป่าทั้งไม้ผล
แม่นครับ
เฮ็ดมาได้จักปีแล้วครับอ้าย
ตัวนี้ก็จะเข้าปีที่2แล้วครับ นี่ก็จะอีก 3-4 เดือนถึงพฤษภานี่ก็จะครบ2ปีนะครับ ทางนาบุญเลิศไร่สุดใจนะครับ
ใกล้ครบ2 ปีแล้ว
แม่นครับ จะเข้าใกล้ครบ2ปีแล้วครับ แต่ว่าก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ ในช่วงสวนป่านี่ครับ ก็ได้กินกล้วยแน่ครับ ได้ขายกล้วยแน่ครับ ก็ได้ขายหน่อแน่นะครับ
ครับ
หลักๆนะครับ
โอ้อุดมสมบูรณ์แห้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
แนมไปไสก็มีแต่ต้นไม้
แม่นครับ
งามๆครับพี่น้องครับ บัดนี้พื้นที่เฮ็ดทั้งหมดนี่จักไร่ครับ
4ไร่ครับ 4-5 ไร่นะครับ พื้นที่ทั้งเบิดนะครับ
พื้นที่ 4-5 ไร่
ครับ
แบ่งพื้นที่จั่งใดแหน่ครับ
แบ่งพื้นที่มันก็จะเป็นโซนไผโซนมันครับ จะเป็นมีโซนสวนป่านะครับ สวนผลไม้นะครับ ก็จะเป็น2โซนนะครับ
ครับ
ทางนี้ก็จะเป็นสวนป่านะครับ สวนป่าบวกสวนผลไม้นะครับ ไม้กินได้นะครับ ก็จะมีไม้ยืนนะครับ ยืนต้นนะครับ ตัวนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก สวนผลไม้นะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ
ผลไม้ผสมผสาน
แม่นครับผม
เอาต้นน้อยๆจั่งใดมันคือหมากดกแท้ครับ
<laughs> ตัวนี้ก็วิธีก็บ่ได้ดูแลหลายนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ฝุ่นนะครับ ส่วนมากก็จะใส่ฝุ่นขี้งัวโปกฟางนะบ่ให้หญ้ามันเกิดนี่ครับ หลักๆบ่มีหยังมากกว่านั้นเลยครับ
บ่มีหยังมากกว่านี้
แม่นครับ
แค่
รดน้ำแม่นครับ
เติมขี้งัวปกฟางแล้วก็รดน้ำ
แม่นแม่น แม่นครับรดน้ำแค่นั้นนะครับสม่ำเสมอ
ครับ โอ้
ก็บ่ได้ แบบใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ
อันนี้เป็นโซนของทางเขาบ่ครับ
แม่นครับ ตัวนี้เป็นโซนของทางเขานะครับ
ทางเขาหน้าสวน
แม่นครับ ทางเขาหน้าสวนเลยครับ
แนมเข้ามานี่เขียวมีแต่ต้นไม้ครับพี่น้องครับ อยู่ในป่าเฮานี่ปลูกกล้วยกับปลูกไม้ป่านี่ใส่กันแล้วได้ผลบ่อ้ายครับ
ก็ได้ผลนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับ มันก็บ่ได้แบบงำแรงนะครับ ตัวนี้ก็แบบ ก็แบบว่าแบบให้มันอันนี้ครับให้มันเป็นพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงต้นไม้ครับช่วงแรกๆก็ให้พี่เลี้ยงหาแสงขึ้นหาแสงนะครับ
ครับ โอ้กระตุ้นให้ไม้ป่าเรามันยืดขึ้นหาแสง
แม่น แม่นครับแม่นครับให้ไม้ป่าเรายืดขึ้นนะครับ
ให้ลำต้นมันตั้งตรง
แม่นครับ
เนาะครับเนาะ บัดนี้กล้วยก็ได้ให้ผลผลิตเราไปนำ
แม่นครับกล้วยเราก็ได้ผลผลิตแล้วครับ
ครับ บัดนี้ไม้ป่าของอ้ายนี่ปลูกระยะห่างจักเมตรครับอ้ายครับ
ตัวนี้จะไม้ป่าตัวนี้จะเป็น2 คูณ 2นะครับ2 คูณ 2นะครับ2 คูณ 2 เมตรนะจะมีพวกต้นสักนะครับต้นยางนาพะยุงต้นดูนะครับมะฮอกกานีนะครับกฐินเทพานะครับ หลายๆชนิดนะครับ
ไม้เศรษฐกิจนี่มีหมด
แม่นแม่นครับไม้เศรษฐกิจก็มีเกือบทุกชนิดนะครับอยู่นี่ครับ
ครับ บัดเข้าปีที่สองแนวนี่แล้วต้นไม้เรามันเริ่มใหญ่นี่หญ้ามันขึ้นบ่อ้าย
แต่ว่าเบิ่งที่หลักๆแล้วแต่ว่าหญ้าบ่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่าต้นไม้ต้นกล้วยเราคลุมเบิดแล้วนะครับคลุมหญ้าเบิดแล้วนะครับแต่ว่าช่วงปีแรกๆเราก็สิลำบากแหน่นะครับช่วงตัดหญ้านะครับ วัชพืชมันขึ้นนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่บ่มีแล้วครับหญ้าครับ
หญ้าก็บ่ได้ตัด
แม่นครับหญ้าก็บ่ค่อยได้ตัดแล้วครับ
เริ่มปล่อยได้แล้ว
แม่นครับเริ่มปล่อยได้แล้วครับ
ครับ ที่เหลือก็แค่รดน้ำแล้วก็ให้ต้นไม้มันใหญ่
แม่นครับรดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับผมบัดนี้ไก่บ้านที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดนี่ได้นับตัวไว้บ่อ้ายเลี้ยงไก่บ้านในป่านี่หลายปานใดครับ
แม่นก็จะประมาณ50 ถึง 60ได้ครับประมาณนี้นะครับ
50-60ตัวเลย
แม่นครับประมาณนี้นะครับ
ป๊าด
<chuckles>
แต่ว่าสังเกตเห็นนี่ใต้ต้นไม้นี่มีแต่รอยฟางเลยที่ถูกไก่เขี่ยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ไก่ก็จะเข้ามาเขี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในป่านี่ครับพี่น้องครับ
ครับ
สังเกตเห็นฟางอยู่นำพื้นดินที่เต็มเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
มันก็จะช่วยเฮ็ดให้ดินเราซุ่มอยู่โดนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่ซุ่มอยู่โดนนำครับก็บ่ให้สองก็คือหญ้าบ่ให้เกิดนำนะครับปกคลุมหญ้าบ่ให้เกิดสามก็คือย่อยก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ
ครับ โอ้ได้เป็นปุ๋ยอีก
แม่นครับ
ไก่ก็มาเขี่ยมาคลุก